ช้างเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ในวง Elephantidae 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 ปัจจุบันรับรองว่ามีอยู่ 3 สปีชีส์คือช้างแอฟริกา ช้างป่าแอฟริกา และช้างเอเชีย อยู่ในวง Elephantidae เป็นวงเดียวกันที่ยังไม่ได้สูญพันธุ์ยังมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ส่วนสมาชิกช้างที่สูญพันธุ์ไปแล้วก็จะมีมาสโตดอนก็อยู่ในวง Elephantidae เหมือนกันมาสโตดอนหน้าตามันเป็นยังไงเราก็ไม่รู้จักหรอกมันสูญพันธุ์ไปแล้ว แล้วก็ยังมีกลุ่มที่ตอนนี้สูญพันธุ์ไปแล้วก็มีอยู่หลายกลุ่มรวมถึงเช่นช้างแมมมอสที่เรารู้จักกันแมมมอสตัวใหญ่ๆเคยเห็นปะไม่เคยเห็นหรอกเพราะมันสูญพันธุ์ไปแล้วนี่อันนี้คือรูปลักษณะที่เขาวาดออกมาช้างแมมมอสช้างกลุ่มที่สูญพันธุ์ไปแล้วก็จะมีแมมมอสช้างงาตรงช้างแอฟริกามีหูขนาดใหญ่กว่าและหลังเว้าส่วนช้างเอเชียมีหูขนาดเล็กกว่าและหลังนูนหรือราบลักษณะเด่นของช้างทุกชนิดได้แก่งวงยาวหูกลางขนาดใหญ่ขาใหญ่และผิวหนังที่หนาแต่ละเอียดอ่อน งวงช้างใช้สำหรับการหายใจหยิบจับอาหารและนำน้ำเข้าปากและคว้าวัตถุอื่นๆงาช้างซึ่งดัดแปลงมาจากฟันตัดทั้งเป็นอาวุธด้วยและเป็นเครื่องมือในการเคลื่อนย้ายวัตถุและขุดดินหูกลางขนาดใหญ่ช่วยในการควบคุมอุณหภูมิในร่างกายให้คงที่เช่นเดียวกันหูของช้างก็มีไว้ฟังเอาไว้สื่อสารกันด้วยนั่นแหละ ขาช้างมีขนาดใหญ่เหมือนกับเสาเอามารองรับน้ำหนักตัว และช้างก็เป็นสัตว์บกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกณขณะนี้ ช้างกระจัดกระจายอยู่ทั่วแอฟริกาใต้ซาฮาราเอเชียใต้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และพบได้ในที่อยู่อาศัยหลากหลายทั้งสะวันนาป่าทะเลทรายและที่ลุ่มชื้นแฉะ ช้างเป็นสัตว์กินพืชและอาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำ ช้างถือเป็นสิ่งมีชีวิตหลักสิ่งมีชีวิตหลักคืออะไรสิ่งมีชีวิตที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอื่นๆข้างเคียงหรือเคียงข้าง สัตว์อื่นๆมักจะไม่เข้ามาอยู่ใกล้ช้างมักจะรักษาระยะห่างจากช้างไว้ไม่กล้าเข้าใกล้แต่ก็จะมีสัตว์นักล่าบางชนิดเช่นสิงโตเสือโคร่งหรือหมาป่าไฮยีน่าอะไรพวกเนี้ยหมาป่าทุกชนิดเนี่ยเขาจะเข้ามาใกล้ช้างเพื่อล่าเพื่อปะทะกับช้างซึ่งปกติแล้วเนี่ยสัตว์นักล่ากลุ่มนี้เนี่ยจะชอบเลือกช้างที่อ่อนแอที่สุดในโขลงเป็นเป้าหมายเท่านั้น ช้างเป็นสัตว์สังคมช้างมีสังคมแบบ fission fusion หมายความว่ากลุ่มครอบครัวหลายกลุ่มอยู่ร่วมกันเป็นสังคม เหมือนเราด้วยแหละบ้านนั่นบ้านนี่บ้านนั่นผู้นั่นผู้นี่เฮียนั่นเฮียนี่อยู่น้ำกันอยู่ด้วยกันเป็นสังคมช้างเพศเมียหรือช้างพังเนี่ยมักอาศัยอยู่กับครอบครัวซึ่งประกอบด้วยช้างเพศเมีย1ตัวและช้างลูกหรือช้างเพศเมียหลายตัวแล้วก็มีความเกี่ยวดองกับลูกๆโดยไม่มีช้างเพศผู้ก็คือตัวเมียกับลูกอยู่รวมกันล้วนๆเลยโดยไม่มีช้างเพศผู้เลยกลุ่มนี้มีช้างพังที่ปกติอายุมากที่สุดจะเป็นหัวหน้าแม่คนที่อายุเยอะสุดจะเป็นจ่าฝูง ส่วนช้างพลายจะออกจากกลุ่มช้างพลายคือช้างเพศผู้ ช้างพลายออกจากกลุ่มครอบครัวเมื่อถึงวัยเจริญพันธุ์ และอาจอยู่สันโดษ อยู่คนเดียวอยู่ alone เลย หรือจะอยู่เป็นกลุ่มกับช้างพลายตัวอื่นๆ ช้างพลายโตเต็มวัยจะมีปฏิสัมพันธ์กับครอบครัวเมื่อหาคู่ และเข้าสู่สภาวะที่มีเทสโทสเตอโรนและความก้าวร้าวสูงขึ้น หรือที่เราเรียกว่าตกมัน เมื่อช้างตกมันหรือมีเทสโทสเตอโรนสูงขึ้น ช้างจะแสดงความก้าวร้าว แสดงออกว่าฉันนั้นเป็นใหญ่เป็นจ่าฝูง และจะทำให้มันสามารถสืบพันธุ์ได้สำเร็จ ไม่ว่าคนหรือช้างเวลามีเทสโทสเตอโรนสูงขึ้นมันจะแสดงพลังได้มากกว่าปกติ ลูกช้างเป็นศูนย์กลางของความสนใจของกลุ่มครอบครัว และต้องอาศัยแม่เป็นเวลานานสุด 3 ปี ช้างป่ามีอายุอยู่ได้ 70 ปี ช้างสื่อสารกันโดยการสัมผัส การมองเห็น การรับกลิ่น และการฟังเสียง ช้างใช้อินฟราซาวด์และการสื่อสารไหวสะเทือนเป็นระยะทางไกล สติปัญญาของช้างเทียบได้กับสติปัญญาของไพรเมตและอันดับฐานวาฬและโลมา ช้างดูมีความสำนึกเกี่ยวกับตนเอง และแสดงความเห็นใจต่อช้างที่กำลังจะตายหรือช้างที่ตายไปแล้ว เรื่องของช้างเบาสมองวิทยายังทำไว้อีกเพียบรอติดตามกันนะครับ ในระหว่างนั้นอาจจะมีเรื่องอื่นๆที่เบาสมองสนใจ อยากจะรู้ก็จะไปค้นหามาทำคลิป เดี๋ยวจะขอเวลาไปทำคลิปมาแชร์กันอย่างตัวเทสโทสเตอโรนนี่คืออะไรไพรเมตอันดับวาฬโลมาอินฟราซาวด์คืออะไรเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเดี๋ยวผมจะไปหาอ่านมาแล้วก็ไปทำคลิปมาแชร์ให้รับชมรับฟังกันนะครับ ในอนาคตหากมีปุ่ม support หรือปุ่ม Super Thanks สามารถกดให้กันได้เลย ผมจะได้มีแรงในการทำคลิปต่อไปขอบคุณที่รับชมติดตามใน EP 2 มาดูว่าช้างแอฟริกามันเป็นจังไดนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆ